พาลงสนามข่าวไปที่จังหวัดนครนายกนะครับตกอกตกใจและหวาดเสียวเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์ชายสติไม่ดีคนหนึ่งครับอยู่ๆไปนอนขวางกลางถนนเลยไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันครับ นี่ฮะคือพี่วินคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างต้องมาโบกรถนะครับแล้วชายคนนี้ชายสติไม่ดี
เออ
นอนอยู่บนกลางถนนชาวบ้านชาวช่องก็พยายามมาพี่ลุกขึ้นมาก่อน
ดึงมือเลยนะให้ลุกขึ้นก็ไม่
เออ
ดึง
ไป
เอานอนทิ้งตัว
ง่วงหรือเปล่าไม่รู้อยากจะนอนตรงนี้
เออ โอ้ต้องฮะเดี๋ยว
ลากลาก
ลากเลยแม่ค้าต้องช่วยลากด้วยอะ
เออเอา
ลากเข้าข้างทางก่อนพวกผู้ชมดูสิเอาแผงเหล็กมากั้นด้วยเอาสิ
โอ้ยนี่ รอบคอบนะ
รอบคอบ <laughs> นี่แล้วอยู่กลางแยกเลยเหรอหัวมุมตรงนี้เลยอะ
ค่ะ โอ้ตรงทางเลี้ยวเลยนะคะ
ทางเลี้ยวเลยเอาค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆลากขึ้นไปบนทางเท้านะแต่เอาเท่าที่ได้ก่อนนี่นะครับก็พยายามจะแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือตรวจสอบเพราะชายคนนี้เป็นชายสติไม่ดีเป็นผู้ป่วยจิตเวชครับขาดยารักษามาหลายเดือนแล้วนะเนี่ยแล้วก็ประสานตำรวจกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยครับนะยกก็แล้วลากก็แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใส่เปลหามเลยนะใส่เปลหามแล้วก็พาไปส่งที่บ้านครับนี่นะแต่ก็เคราะห์ดีที่ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงหรือว่ามีใครบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ